สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านนะคะ มารีวิวนะคะ ตัวปั๊มน้ำมันนะคะ หรือเครื่องสูบน้ำมันยี่ห้อ ONSEN นะคะ มีมาให้เลือกสองแบบนะคะ ตัวรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นธรรมดานะคะ คือเสียบแบตเตอรี่ได้เลย เสียบแบตตรงนี้นี่ ตัวคีบแบต แล้วก็ตัวรุ่น ทู in วัน นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบใหม่นะคะ ก็จะมีตัวคีบแบตนะคะ แล้วก็คือใช้ในยามฉุกเฉินเราสามารถเสียบแบตนะคะ ก็คือเริ่มงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามีสาธิตท้ายคลิปให้ดูนะคะ พร้อมที่ชาร์จนะโอเคอ่ะมาเริ่มดูตัวธรรมดากันก่อนนะคะ ตัวธรรมดาตัวนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกคีบแบตก็คือพร้อมใช้งานได้เลย มีให้เลือกนะคะ ทั้ง สิบสอง โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีตัวท่อนะคะ ท่อนำส่งหนึ่งนิ้วนะคะ หมุนใส่ตรงนี้ได้เลย แกะตรงนี้ออกก่อนเนาะ แล้วก็หมุนใส่เข้าไปได้เลย เป็นท่อนำส่งหนึ่งนิ้ว หรือตรงนี้นะคะ จะเรียกท่อหกหุนนะ แล้วก็มีตัวกรอง มีตัวรัดสายยางนะคะ มีตัวคีบนะคะ อันนี้แถมมาให้อยู่แล้วใส่สีดำกับสีแดง แล้วก็ตัวเทปพันเกลียวนะคะ ต่อด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัว ทู in วัน จะเป็นขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวคีบแบตมาให้ พร้อมตัวเสียบ เสียบอยู่ตรงนี้นะ ตามนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็มีท่อมาให้เหมือนกัน ก็เป็นท่อนำส่งหนึ่งนิ้ว หรือเรียกว่าตรงนี้เรียกว่าท่อหกขุน ตามนี้มาพร้อมกล่องเก็บนะคะ แล้วก็มีเทปพันเกลียว มีตัวกรองเหมือนกัน แล้วก็มีถ่านให้หนึ่งก้อนนะคะ ถ่านตัวนี้เป็นแบบก้อนใหญ่นะคะ บรรจุสิบก้อนนะคะ ใช้งานได้นานเลยนะคะ แล้วก็พร้อมที่ชาร์จ คู่มือ แล้วก็มีประแจ มีอะไรพวกนี้นะคะ อะไหล่นะคะ แล้วก็อะไหล่ใบพัดไว้เปลี่ยนนะคะ ตรงหน้าแปลนตรงนี้นะคะ เวลาถ้าสมมติมันสึกนะคะ แล้วก็มีสายรัดนะ สายรัด สายรัดท่อให้ ตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสนะคะ ดู body body ตัวนี้นะคะ จะใหญ่กว่าตัวนี้นะคะ เทียบกันอะ ลองดูเห็นไหมคะ มันจะใหญ่กว่านะ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลส โอเค เดี๋ยวเราจะสาธิตการใช้งานกันให้ดูนะคะ ทั้งสองตัวนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้ปั๊มน้ำมันนะคะ เอาไปใช้กับน้ำก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่น้ำมันในที่นี้นะคะ จะยกเว้นน้ำมันเบนซินนะคะ จะใช้กับน้ำมันดีเซล น้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันพืชได้นะคะ โอเคโอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวปั๊มน้ำมันนะคะ รุ่นธรรมดาเสียบเป็นรุ่น สิบสอง โวลต์นะคะ นี่เราเสียบแบตไปแล้วนะ ตามนี้เลย อ่ะ แล้วก็เปิด เครื่องก็ทำงานตามนี้เลย นี่ น้ำแรงอยู่นะคะ ขนาดตัวเครื่องแค่นี้เนาะ โอเค ต่อด้วยนะคะ ตัวปั๊มน้ำมัน ทู in วัน นะคะ แต่ข้อระวังนะคะ เวลาใช้งานนะคะ ห้ามเสียบพร้อมกันนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติเราจะเสียบกับแบตเตอรี่ก็คือเสียบแบตเตอรี่ แต่ถ้าไม่เสียบนะคะ เราจะใช้แบตดึงตรงนี้ออกนะคะ แล้วถึงค่อยใช้นะคะ โอเคอะเริ่มจากตัวนี้นะคะ เราเสียบแบตเตอรี่เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ ต่อแบบว่าอนุกรมนะคะ หรือใครจะใช้ สิบสอง โวลต์ก็ได้นะ แต่คือห้ามเกิน ยี่สิบสี่ โวลต์นะ แต่อันนี้เราต่อ ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ จะแรงกว่า สิบสอง โวลต์นะคะ อ่ะ เริ่มใช้งานเรากดนะคะ อ่ะ น้ำก็จะ flow มาดูตามนี้นะคะ เวลาต่อ in นะคะ out ออกตรงนี้นะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นระบบย้อนกลับได้นะคะ กดมาตรงกลาง อันนี้คือหยุด กดมาตรงสองขีด อันนี้จะย้อนกลับมานี่ น้ำจะวิ่งย้อนกลับมานี่ได้เลย นี่นะคะ อ่านี่นะคะอ่ะโอเคต่อด้วยนะคะเราจะ เสียบแบตเตอรี่นะคะ เสียบแค่นี้เองอ่ะดันลงไป เหมือนกันนะคะอ่ะ วิ่งน้ำโฟร์แวงนี้นะคะ ต่อด้วยนะคะอ่ะเหมือนกันย้อนกลับได้แล้วก็วิ่งกลับไปได้เลย ตัวยี่สิบสี่ตัวแบตเตอรี่ใช้แบตก็แรงพอๆกันเลยนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวนะคะทั้งตัวปั๊มน้ำมันนะคะเสียบแบตเตอรี่นะคะกับปั๊มน้ำมัน ทู in วัน ยี่ห้อ ONSEN นะคะถ้าใครสนใจสั่งซื้อยังไงนะคะก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะพร้อมบอกขนาดนะคะว่าจะเอาแบบไหนนะคะขอบคุณค่ะ